สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Myarduino ครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานโมดูลวัดกระแสนะครับ โมดูลตัวนี้สามารถวัดกระแสได้สูงสุด สามสิบ แอมป์นะครับ สัญญาณที่ส่งออกมาเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ เราจะเอาสัญญาณตัวนี้มาใช้นะครับ วิธีการต่อก็ วี ซี ซี ของโมดูลเข้าไฟเลี้ยง ห้า โวลต์นะครับ ขา Output ของโมดูลต่อกับ เอ ศูนย์ นะครับ กาวลงกาวนะครับ ส่วนอีกฝั่งก็ต่อกับอุปกรณ์ที่เราต้องการวัดนะครับ ต่อฝั่งไหนก็ได้นะครับ ให้เราก๊อปโค้ดตรงนี้มานะครับ เสร็จแล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับ เราจะเอาค่าอนาล็อกที่โมดูลส่งมามาคำนวณนะครับ บอร์ดแต่ละบอร์ด เซนเซอร์แต่ละตัวอาจจะมีความคลาดเคลื่อนส่วนหนึ่งนะครับ ค่าที่คำนวณได้อาจจะต้องนำไปปรับแต่งเพิ่มเติมนะครับ จะเห็นว่าค่าที่เซนเซอร์ส่งมาประมาณ ศูนย์ แอมป์นะครับ ผมจะวัดอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าค่าที่วัดได้ประมาณ หนึ่งจุดสองสี่ แอมป์นะครับ จะเห็นว่าโมดูลวัดค่าได้จะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดค่าห่างกันมากเราอาจจะไปปรับส่วนที่คำนวณต่อได้นะครับ ต่อมาผมจะวัดถ่านนะครับ เห็นค่าที่ส่งมาประมาณประมาณ สาม แอมป์นะครับ ส่วนโมดูลก็จะวัดได้ประมาณ สาม แอมป์นะครับ ร้อนครับ ถ่านร้อน วิธีการคำนวณ ค่า แรงดันที่ ส่งมาเป็นสัญญาณอนาล็อกนะครับ โมดูลสามารถอ่านได้ถ้า ห้า โวลต์จะมีสัญญาณ ดิจิตอล หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ ถ้าเป็นถ้า เป็น X โวลต์จะมี ค่าสัญญาณ ดิจิตอลเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นดิจิตอลสูงสุดของโมดูลที่อ่านของบอร์ดที่อ่านได้นะครับเราจะมาคำนวณหากันนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ บอร์ดอ่านได้นะครับจากโมดูลแปลงมาเป็นแรงดัน บางครั้งมันแปลงมา ตรงนี้ มันอาจจะ ไม่ใช่ ศูนย์โวลต์นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อ ไม่ได้ต้องการวัดอะไรเราอาจจะต้องมาลบค่าให้มันเป็นศูนย์นะครับ จากโค้ดผมจะเอามาลบกับร้อย ห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ต่อมาจาก Data Sheet ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า โวลต์จะเท่ากับหนึ่งแอมป์ถ้าแรงดันที่ผมอ่านได้เนี้ย เป็นค่าค่าหนึ่งมันจะเท่ากับกี่แอมป์ก็บัญญัติไตรยางศ์เลยนะครับออกมาจะเป็นแบบนี้ ส่วนไอ้ ศูนย์จุดหนึ่งแปดห้า นี้ของ โม ของโมดูลอาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับถ้าเราต้องการให้ ค่าที่วัดได้ตรงเป๊ะเราก็ต้อง มาเปลี่ยนค่าตรงนี้เอานะครับ โมดูลตัวนี้ใช้ในการวัดกระแสนะครับ ทำเป็นโปรเจกต์ อุปกรณ์ วัดกระแส ต่างๆได้นะครับและสามารถตรวจสอบได้ว่าสมมุติเราเอาไปต่อหลอดไฟ ถ้าหลอดไฟขาด กระแสของเส้นนั้นก็จะเป็นศูนย์ครับเราก็สามารถเอาไปวัดอุปกรณ์ของเราได้ด้วยนะครับว่าอุปกรณ์เสียหายหรือเปล่าถ้าเสียหายมันก็จะ กระแสก็จะเป็นศูนย์คือกระแสไม่ไหลผ่านนะครับถ้าเกิดมีกระแสแปลว่าอ่ะแปลว่า อุปกรณ์เนี้ยทำงานอยู่ เราสามารถเอาไปตรวจสอบใช้งานได้หลายแบบเลยนะครับลองเอาไปศึกษาเล่นดูนะครับขอบคุณครับ